เอาละ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ channel PunzaHoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม Bloons ที ดี ภาค หก ครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะทำการเล่น challenge กันนะนะ ก็อันเนี้ยมันเป็นการเล่น challenge หลังจากที่ผมเพิ่งเล่น Bloonarius แบบ Elite มา ผมบอกเลยว่าเหนื่อยมากเลย ผมขอเล่นด่านนี้ บรรเทาบรรเทาสมองสักนิดนึงนะ มา เรามาลุยกันเถอะ ก็จะเป็น medium standard ฮีโร่ให้ใช้คือ Quincy แล้วก็มี tower ต่างๆ ให้ใช้ที่ค่อนข้างจะครบถ้วนอยู่เหมือนกัน ให้วิลเลจด้วย เพราะฉะนั้นทุกอย่าง unlock ครับ สามารถทำได้ เพราะว่าด่านนี้ผมอาจจะเน้น sniper หน่อย เพราะว่าเป็นหนึ่งในการเงินของด่านนี้ และก็เป็นตัวที่ป้องกันได้ค่อนข้างดี New game ครับ อันดับแรกก็อยู่ที่ เราจะต้องวางควินซี่ก่อนนะ โอ้โห ไม่กระตุกเลย ไหลปลื้นปื๊ด สบายครับ เยี่ยมเลย โอเค ได้อยู่ ชิวๆไปครับ ด่านนี้ให้เล่น หกสิบ ด่าน แต่เหมือนเดิมนะ เราจะไปให้ได้ หนึ่งร้อย หรือว่าผมไม่เอาการเงินจาก sniper ดี อืม <coughs> ไม่ใช่ว่าไม่เก่ง มันเก่งแหละ แต่ที่ไม่อยากทำเพราะว่า ผมไม่อยากเสีย เจ้า Banana Farmer ไง เพราะที่เราเล่นไปในด่าน Bloonarius นั่นน่ะ เราใช้ไปเยอะจริงๆ ผมรู้สึกว่ามันก็เปลืองอยู่เหมือนกัน จริงๆก็มีวิธีง่ายๆนะ เดี๋ยวผมสร้างตัว ตัวที่ไว้จัดการเหล็ก เดี๋ยวผมเอาเป็น bomb shooter ก็ได้ เดี๋ยวผมจะสร้างวิลเลจขึ้นมาก่อน วิลเลจ วิลเลจ ตรงนี้จริงๆไม่ค่อยคุ้มหรอก ถ้าคุ้มต้องไว้ตรงกลางเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราเพิ่มระยะของมัน อยู่แล้วไง ทำก็ได้ นี่เป็นสายล่าง เพื่อให้การซื้ออัปเกรดต่างๆ ใช้เงินที่น้อยลง เดี๋ยวผมเอาการเงินจากไอ้เจ้าวิลเลจนี่แหละ แต่นี้ผมขอชิวๆหน่อยนะ อย่างที่บอกผมเพิ่งเจอศึกหนักมา ผมก็ อยากจะบรรเทาสมองสักนิดนึง เปลี่ยนท่านั่ง ผมเล่นกับมันเป็นแบบเกือบเกือบสองชั่วโมง ชั่วโมงครึ่งได้ไหม เกือบชั่วโมงครึ่งอะ สู้กับบอสตัวเดียว โอ้ เป็นด่านที่เหนื่อยมากๆเลย ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากเจอบ่อยนะ จริงๆ หนักอยู่ เดี๋ยวต้องรีบสร้าง bomb shooter เพิ่มขึ้นมา ปึ๊บ bomb shooter จริงๆ sniper มันเหมาะในด่านเนี้ย เพราะว่าระยะทางมันนานใช่ไหมล่ะ พอระยะทางมันเยอะอะ มันต้องมี sniper คอยช่วยยิงไง ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยที่แบบว่ามันไม่ได้มีอะไร ตอนเนี้ย sniper จะยิงดีมากเลย มันยิงทั้ง map มันก็จะเปาะแปะเปาะแปะ แต่ก็ไม่เป็นไร ควินซี่ยังเอาอยู่ ในช่วงต้นเกมอยู่แล้ว ถ้าเจอสีชมพูเมื่อไหร่ให้กดความสามารถเพื่อ ยิงทิ้ง แต่ถ้าไม่ ถ้าแบบว่ามันมาต่อเนื่องกันอย่างเงี้ย ควินซี่ยังยิงธรรมดาได้อยู่ โอเค โอเค เกือบกดความสามารถไปซะละ เพราะว่าด่านต่อไปผมว่าจะเป็นด่านของสีชมพูละ เอาให้ชิดที่สุด โทนี่ยิง first แล้วก็ bomb shooter ยิง strong อือฮึ ใช้ไปก็ได้ สีชมพูมันมาละ พอดีเลย ถือว่ายิงได้พอดีสุดๆเลย เพิ่มระยะหน่อย โอเค ควินซี่ยังไม่ได้แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็จะอัพเจ้านี่อยู่ดีไง โอเค ถ้าเจ้านี้เพิ่มระยะแล้วเราสามารถสร้างในราคาที่ถูกลงได้ เดี๋ยวผมคิดอยู่ว่าจะเป็นสายไหน คงจะเป็นสายบนนั่นแหละ สายบนเก่ง แต่จะเป็นบนคู่กับอะไร หรือว่าจะเอา ผมว่าเอาล่างมาก่อนดีกว่า เพราะว่าล่างมันช่วยทำ damage ใส่พวก โดยรวมได้มากยิ่งขึ้น เพราะว่ามันจะมี Flak Bomb ยิงกระจายขึ้นมา ก็ช่วยทำ damage ได้ ตัวเหล็กไม่มีปัญหาละ พังตัวควินซี่เขาจัดการเป็น ช่วงต้นเกมผมเล่นอย่างนี้ไปก่อน ท้ายเกมค่อยว่ากัน อีกทีหนึ่ง โอเค ชิวๆไป เดี๋ยวผมอยากซื้อหมื่นหนึ่งนี้ให้ได้เลยนะ ค่อนข้างแพงแต่ว่าถ้าทำได้ก็คือดีเยี่ยมเลย อือฮึ แพง แต่มันเป็นหนึ่งในการเงินของผมในด่านนี้จริงๆนะเนี่ย ที่ผมวางแผนเอาไว้อะนะ โอเค ใช้ได้ วึบ เน้นความเร็วเพิ่ม หลุดนิดหน่อยไม่เป็นไร ถ้าไม่หลุดเลยจะดีกว่า แต่ถ้าหลุดนิดหน่อยผมก็ยังโอเค <coughs> ผมเอา Bigger Bomb ดีกว่า แล้วก็เอา Heavy Bomb ด้วย ให้มันทำ damage ได้รุนแรงไปเลย ยิงนัดเดียวรู้เรื่อง ผมว่าจะลองแบบว่าลองไม่เล่นการเงินดูมันก็ท้าทายสนุกดีเหมือนกันนะ ส่วนมากเวลาผมเล่นด่านไหนก็ตามผมจะเน้นการเงินที่แบบว่าค่อนข้างโอเวอร์ เพื่อ สบายสบาย แต่ ไม่จำเป็นขนาดนั้นนะ ผมว่าผมเอาอยู่ เห็นไหมพังตัวควินซี่เขาจัดการได้ อือฮึ เร่งความเร็วหน่อยนะ โอเคครับ จะลองเก็บเงินดูหมื่นหนึ่ง จะใช้ความสามารถของควินซี่ช่วยไปก่อน กลายเป็นเน่าไปเลยอะเวลามันโดนบอมยิงใส่หรือว่าอะไรยิงใส่มันก็อ่อนแอไปเลย การทำ damage กลุ่มแบบสอง สองชั้นซ้อน คือ flak bomb ที่มันกระจายออกมาแล้วก็ทำ damage เพิ่มขึ้น สองอย่างนี้รวมกันแล้วทำ damage ได้เยอะอยู่ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นสี อ๋อจบแค่เหลืองงั้นก็ง่าย ด่านต่อไปก็ไม่มีอะไรหรอก เพราะว่ามันเป็นแค่ตัวเหล็ก ซึ่งตัวเหล็กผมมี bomb shooter พร้อม ปัง ปัง ต้ม ต้ม สวยงาม และหลังจากนี้ควินซี่ก็จะมีความสามารถในการโจมตีเป็นลูกระเบิดเพิ่มขึ้นมาด้วย หลังจากเลเวลเจ็ดเนี่ยแหละ ในการยิงสามนัด ก็จะมีเพิ่มขึ้นมา ก็ช่วยทำ damage อีกนิดนึงเป็นกลุ่ม โอเค ด่านสามสิบ เรามีเงินอยู่ สามพันสี่ร้อย ชิวๆครับ หรือว่าเราใช้ power ถังเงินหน่อยไหม เรามีเยอะอะ ผมก็เลยแบบใช้ไปเถอะ นี่แน่ ใช่อีกทีหนึ่งแล้วกัน นี่แน่ เดี๋ยว อย่าค้าง <laughs> โอเค ทีนี้ทุกครั้งที่โจมตีเราก็จะได้การเงินเพิ่มขึ้น แล้วก็ผมอัพให้มันยิงได้เร็วยิ่งขึ้นด้วย ผมไม่ซีเรียสกับ power พวกนั้นเท่าไหร่นะ ผมไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วอะเนาะ อีกอย่างถ้าผมมาใช้ผมก็แค่ใช้ Monkey Money ที่มีเยอะซะเหลือเกินเนี้ย ก็ได้ อือฮึ วิลเลจสวยงาม เดี๋ยวยังไงผมก็ต้องเสริมวิลเลจอีกหนึ่งอันอยู่ดี เป็นวิลเลจที่ทำให้มองเห็นพังตัว เป็นวิลเลจสายตีครบทุกรูปแบบนั่นแหละ เอามาเลยไหมล่ะ แต่ว่าเน้นการป้องกันก่อนจะน่าจะดีกว่านะ เจ้านี่จะเป็น bomb shooter สายบนไปเลยแล้วกันนะ สายตีติด stun ไม่ เราตัวนี้เป็น main แล้วนี่หว่า มันก็ยังได้อยู่ดีอะเดี๋ยวเจ้าเนี่ยเป็นสายล่างก็ได้ ผมแค่ให้มีตัวเสริมเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนึง แล้วก็เดี๋ยวว่าจะสร้างนินจา สวยงาม ว้าย เมื่อกี้ปล่อยมือแล้วแท้ๆ อืม โอเค นินจาก็มีหลายสายให้เลือกเล่น จะเอา Sticky Bomb หรือว่าจะเอาสายไหนก็ได้ สาย Sticky Bomb ผมว่าก็ไม่เลวนะ เก่งเอาการอยู่ แต่ว่ามันแพงอะ มันต้องอัพไปสายแบบ ค่อนข้างโหดอยู่ แต่ก็เอาก็ได้ การเงินผม happy แล้วในช่วงนี้ ผมขอเล่นชิลๆจริงๆนั่นแหละ สบายสมองดีครับ เดี๋ยว Sticky Bomb สี่พันห้าร้อย มาการทำลาย โมแอป เราก็จะสบายมากยิ่งขึ้นนะนะ ตอนนี้ทุกตัวสามารถต่อช่วยสู้กันได้แบบดีมากแล้วอะ ผมก็ happy แล้วก็ได้เงินเพิ่มจาก Monkey Village สายล่างด้วย Sticky Bomb แบบพอดี มันจะโยนระเบิดไปใส่พวก Moab Class หลุด โอ้โห ไหวไหมนะ ไหวอยู่แล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวเจ้านี่ เจ้านี่ควรเป็นสายบนนะ มา เจ้านี่ควรเป็นสายล่าง มา ผมจะสร้าง tier ห้าให้ครบทั้งสองตัวนั้นนั่นแหละ ผมวางวิลเลจเสริมเข้ามาอีกอันนึง อันนี้จะเป็นวิลเลจสายกลางนะ ทำให้ตีเห็นพังตัวละ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะเล่นตัวไหนก็ตาม ไม่จำเป็นที่จะอัพไปสายแบบเห็นพังตัว เพราะว่าเห็นหมดแล้ว เอามาเพื่อช่วยแคนนอนนั่นแหละ อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวเราก็ทำให้ตีได้ครบทุกรูปแบบ มันก็จะง่ายขึ้น หกพันสองร้อยยี่สิบห้า ราคาไม่ได้แพงเท่าไหร่ นี่แน่ ทีนี้ก็ตีได้ครบทุกรูปแบบแล้ว สบายขึ้นไปอีกระดับ จะสร้างอะไรก็ได้แล้วครับตอนนี้ ผมรู้สึกว่ามันขึ้นอยู่กับ การวางต่างๆ เพื่อให้สามารถป้องกันได้ยันถึงด่านหนึ่งร้อย เพราะว่าทุกตัวโจมตีได้ทุกรูปแบบแล้ว แล้วก็ได้เงินมากขึ้นจากการทำลาย เพราะมีวิลเลจบัฟให้แล้ว มันขึ้นอยู่กับจินตนาการแล้วล่ะ Super Monkey แล้วก็วิลเลจอีกตัวหนึ่ง ผมจะเอาวิลเลจอันนี้เป็นวิลเลจสายบนนะเนี่ย ฮะ อย่ากระตุกสิ ตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไร เจ้านี่จะช่วยให้ ผมมีความสามารถในการทำลายทั้งแมปเพิ่มขึ้น ผมว่าก็โอเคนะ สองหมื่นห้าพัน ราคาใช้ได้อยู่เหมือนกัน แต่คุ้มค่าแน่นอน เป็นหนึ่งในตัวเก่งเอาการเลย เป็นวิลเลจที่ดีมากเลย โอเคครับ โจมตีเข้าไป จะมีเงิน สองหมื่น แล้ว สองหมื่น จริงๆด่านนี้จุดที่น่าวางจริงๆน่าจะเป็นกลางแมปมากกว่า เพราะว่ามันสามารถ ตีได้ช่วงกลางกลางกลางแล้วก็ตอนก่อนจะท้ายใช่ไหมล่ะ ตอนที่มันมาหมุนอยู่ตรงกลางน่ะ ตรงกลางโดนหมดเลยอ่ะ มันคุ้มค่าที่จะวางมากเลย แต่ถ้ามีเจ้านี่แล้วก็ไม่เป็นไร ไพมารี่ก็จะเก่งขึ้นด้วย ถ้าวางไว้ใกล้ๆกัน อ้าวางไม่ได้เนี่ย ขนาดวางแผนเอาไว้ว่าจะวางตรงนี้เนี่ย ผมว่าวิลเลจตัวสายกลางมันกินพื้นที่ไปหน่อย แต่ไม่เป็นไร ระยะยังพอได้อยู่ อือฮึ ผมจะวางเสริมเข้าไปทันทีเลย วางติดๆกัน ให้มันอยู่ในระยะของ วิลเลจครับ เพื่อที่จะทำให้อัปเกรดโดยที่ไม่เสียเงินสองระดับได้ เอา <laughs> เราชนะแบบธรรมดาละ แต่เราจะไปต่อให้ได้ถึงด่านหนึ่งร้อยเพื่อเก็บ Insta Monkey นั่นเอง ตามที่ผมบอกว่ามันดีมากๆเลย อัพฟรี อัพฟรี ใครๆก็ชอบ ส่วนเจ้านี่ ถ้าจะให้โหดต้องไปกับสายล่าง แต่ใจผมอยากเล่นกับสายกลาง เพราะว่าสายกลางได้รับ buff มานะ เอาตัวนี้เป็นสายล่างก่อนแล้วค่อย เอาสายกลางอีกตัวหนึ่งนะ เนาะ ปรับเป็น strong สายกลาง Super Monkey ถูก buff มาให้มีความสามารถในการ อ่า ตีแล้วยิงแล้วติด crit ซุกไว้ตรงนี้ได้ เพราะว่าถ้าเราเน้นสายกลางอะ ระยะโจมตีมันเพิ่มขึ้นมากยังไงล่ะ เอาเป็นสายบนดีกว่า ระยะโจมตีดีนะ มันโดนระยะกลาง ผมปรับให้เป็น strong โอเค ใช้ได้ ผมว่าการป้องกันของเรามันพอพอได้อยู่ประมาณนึงเลยล่ะ ถึงแม้ว่าการเงินจะไม่ได้แบบว่าสูงลิ่ว แต่ก็ ไม่น่าเกลียดเลยครับ ทุกอย่างเลย วงวิลเลจนี่ครอบคลุมทุกตัว สวยงามจริงๆ วิลเลจอันนี้ก็ครอบคลุมทุกอย่าง สวยงามมาก เจ้านี้ก็ครอบคลุมทุกตัว บวกกับทางแบบเน้นไปทางฝั่ง primary ซะส่วนใหญ่ ผมว่าผมวางแผนการวางโอเคอยู่นะ เน้นกระจุกเดียว เดี๋ยวผมจะอัพ Super Monkey ตัวนี้ให้กลายเป็น tier สี่ก่อน หมื่นเก้า แล้วมันก็จะป้องกันได้ดีมากขึ้นอีกเยอะเลยครับ กระสุนสองมือ แบบสวยงาม ปัญหาตอนนี้น่าจะเป็นพวกแบบว่า ดี ดี ที ผมจะปราบได้ไหม Sticky Bomb ผมว่ามีแค่ตัวเดียวด้วย ก็ต้องหวังพึ่งความสามารถของวิลเลจและก็ Super Monkey แล้วล่ะ กับอีกอย่างหนึ่งถ้าผมมีเงินและซื้อได้นะ เอาให้เป็นสายบน tier ห้าของ bomb shooter ดี ดี ที ก็มาเถอะ มันแพ้เราทันที นี่ อัพเป็น tier สี่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอัพ bomb shooter ให้ให้เป็นอะไรที่มันดีขึ้นกว่านี้หน่อยนึง เดี๋ยวเริ่มอัพ tier ขึ้น ไอตัวนี้ว่า หกหมื่น ผมว่ามันแพงไปนิดนึงอ่ะ เราไม่น่าจะสร้างได้อ่ะ เอา สามพันหก Balloon Impact ยิงแล้วติด stun เพิ่มขึ้นมา ห้าหมื่นห้าพัน เนี่ยแพงมาก ถ้าเราเน้น sniper มาเอาการเงินหน่อยนี่น่าจะได้ นี่เป็นด่านแรกเลยนะที่แบบว่ามี sniper ให้เล่นแล้วก็ดูเป็นการเงินที่ดีที่สุดแต่ว่าผมไม่เล่น นานๆทีก็แบบว่าอินดี้กับชีวิตตัวเองประมาณนี้นี่แหละ Moab Assassin ครับ ช่วยเรื่องทำลาย Moab Class ได้ดียิ่งขึ้นนะ แล้วก็มีความสามารถกด ยิง missile ถล่มใส่ Moab Assassin โอเค ตุ่ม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  ยิงอัดตรงข้างหน้านั่นแหละ เวลาผมเล่นนะ ผมจะชอบวางไว้ในจุดที่แบบ มันไม่ได้ต่อสู้แค่รอบเดียวอะแต่ว่ามันสามารถที่จะศัตรูมันจะวนมาเจอในตอนท้ายเกมได้อีกครั้งหนึ่งด้วยอย่างเงี้ย ผมถือว่ามันคุ้มค่านะ วางป้อมเดียวเท่ากับแบบวางสองตัวเลย ขึ้นอยู่กับด่านด้วยแหละ บางด่านมันก็ไม่เอื้ออำนวยให้เราทำอย่างนี้ได้อะ ถ้ามันไม่เอื้ออำนวยอย่างนั้น มันก็ขึ้นอยู่กับ choice ที่เราจะเลือกใช้แล้วล่ะ ตัวนี้ผมจะอัปเกรด ผมจะอัปเกรดไปในทางของสายบนอีกทีหนึ่ง <coughs> แล้วก็เพิ่มอีกชั้นหนึ่งขึ้นมา เอาให้มันอยู่ในระยะวิลเลจไม่ถึง ยังไงก็ไม่ถึง โอเค ไม่เป็นไร ผมอยากลองระยะ แล้วถ้าอัพอันนี้ด้วย โอเค ระยะดีเลย <laughs> ไกลดีครับ ใช้ได้ ห้าตัวกำลังงาม ทีนี้เราลองเก็บเงินไปดูก่อนว่าเราจะซื้ออะไรให้กลายเป็น tier ห้านะ โมแอปมันก็มาไปแล้วล่ะ แต่มันเสร็จเราไปนานแล้ว มันโดน missile ถล่ม เน้นทำลายโมแอปโดยเฉพาะ เจ้านี่ก็ช่วยยิงได้เยอะเหมือนกันนะครับ ผมให้มันยิง first นั่นแหละถูกละ เดี๋ยวเราซื้อ อืม เก้าหมื่นแพงมาก ไม่ได้หรอก จริงผมจะซื้อ Call to Arm เอาไว้ก่อน เอาไว้ buff ก็ได้นะ เกมใกล้จะจบลงเต็มทีแล้ว ด่าน แปดสิบสาม ชิวๆเนอะ พอผ่าน Bloonarius มาได้แล้วเนี่ย นอกเหนือจากนี้มันชิลไปหมดเลย แต่ผมก็ยังแนะนำอยู่ดีนะว่าด่านเนี้ยถ้าอยากจะเล่นให้ดีๆต้องเน้น sniper นะ เน้น sniper เป็นตัวป้องกันแล้วก็เป็นตัวกันเงินพร้อมๆกันไปเลยอ่ะจะโหดมากเลยครับ แต่ด่านนี้อินดี้ตัวที่ส่วนตัวผมชอบผมไม่ใช้ครับ ใช้อย่างอื่น เดี๋ยวผมอัพเนี่ยแหละ Balloon Crush มาก่อน ทีนี้ถ้าผมอัพไปนี้เสร็จนะ ดี ดี ที หรือว่าหลายๆอย่างอะเสร็จผมแล้ว ติด stun รัวๆ แล้วก็โดน bomb shooter ถล่มยิงใส่ ติด stun เห็นนะ โอ้โห นี่มันด่าน bomb shooter จริงๆเลยนะ ผมชอบเหมือนกันนะ bomb shooter อะ แต่จะไม่ชอบถ้าด่านนั้นไม่มีวิลเลจให้เล่น จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มันข้อเสียของเขาอะเขาเก่งหลายๆเรื่อง แต่ข้อเสียคือแบบเขายิงพังตัวไม่เป็น มันเป็นแบบข้อเสียที่หงุดหงิดนะหงุดหงิดยังไงไม่รู้ แต่ก็จะ โอ พี ไปซะทุกอย่างก็ไม่ได้เนาะ ก็โหดบ้าง เก่งบ้าง โหดบ้าง สลับกันไปก็โอเค เดี๋ยวผมอัพ bomb shooter เป็น tier ห้าดีกว่า โมแอปอไนมิเนเตอร์ ตอนแรกกำลังจะพูดว่า อ่าแบบ อ๋อ Eliminator ไม่ใช่ Eliminator ตอนแรกผมจะบอกว่าอะไรนะ Annihilation ช่วงนี้เล่นฮอนไง Annihilation ก็คือแบบทำลายครบห้าตัวเลย ใน .a มันเรียกว่าอะไรนะ อ่า double kill triple kill แล้วอะไรอีกอะถ้าสี่อะถ้าถ้าถ้าฆ่าสี่ตัวใน .a แบบเราเป็นคนฆ่าสี่ตัวในการสู้ครั้งหนึ่งอืมอืมในฮอนอะผมจำได้มัน double tap hat trick quad kill แล้วก็ annihilation แต่ใน .a นี่อะไรนะผมลืม ผมกำลังนึกอยู่ เอ่อผมไม่ได้สนใจเกมเลย เพราะว่าผมรู้ว่าผมชนะแน่ๆ เฮ้ยจริงๆมันไม่น่าลืมเนาะ <coughs> double kill triple kill ผมลืมสี่กับห้าใน .a คอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันนะ ผมจะได้แบบว่าคลายความ ความแบบจึ๊กจึ๊กอยากจะจำให้ได้ในสมองเนี้ย แต่มันนึกไม่ออกไง ชึบ tier ห้า bomb shooter tier ห้าครบถ้วน สวยงาม <coughs> ด่านเก้าแปดหนึ่งในด่านอันตราย แต่ว่าถ้าโดน stun นะอย่างนั้นอ่ะ เออไม่อันตรายแล้ว มันมาทีละน้อยๆ เพราะมันติด stun ครับ แล้วก็ก่อนด่าน <coughs> ก่อนด่านร้อยอัพ call to arm ได้ด้วย ยิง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 ระเบิดถึงไหมถึงด้วย โอเคตื้อต่ำชนะ ได้ Insta Monkey Monkey S ศูนย์ สอง สอง นั่นเองครับ ใช้ได้ ด่านนี้ชิลดี สบายสบายนะ เล่นอีกหน่อยนะ ติดลม ชิวๆ double kill triple kill มันไม่ใช่ quad kill แน่ๆ quad kill นั้นมันในฮอน search เน็ตดีกว่า ผมอยากรู้ ทุกคนไม่ต้องบอกผมก็ได้ เดี๋ยวผมดูเอา ดับ ผมจะพิมพ์ว่า five kills ใน dot A อืม five kill ใน dot Rampage เออ dot A มันเรียก Rampage ใช่ใช่ใช่ แล้วถ้าสี่ล่ะ Ultra Kill เออ ใช่ใช่ใช่ Double Kill Triple Kill Ultra Kill Rampage ใช่ใช่ นี่ dot A แต่ถ้าในฮอนมันจะเป็น Double Tap Hat Trick Quad Kill Annihilation เอ้แหม เสียเวลา search เลยนะเนี่ย โอเค แต่เกมนี้พอแล้วดีกว่า มันผ่านไปแล้วยิงมันให้จบจบด่านนี้แล้วพอ ยิง missile boost เข้าไปสักควินซี่ boost ทุกอย่าง เจอลูกธนู เรียบร้อยครับ พอ <laughs> พอแบบรู้ว่า โอเคมัน ultra kill กับ rampage ปุ๊บ รู้สึกสบายสมองมากเลย ประมาณนั้นเนาะ โอเคครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับกับการเล่นในครั้งนี้ ผมขอพักชิวๆสมองนั่นแหละ ก็เลยอาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรมาก แต่ก็น่าจะให้ความรู้เรื่องการวางหรือว่า unit ที่ควรเลือก ด่านเมื่อกี้ unit ที่ควรใช้มากที่สุดคือ sniper แต่ผมไม่ได้ใช้ เพราะว่าเล่นมันบ่อยจนเบื่อเบื่อ เปลี่ยนบ้างก็เปลี่ยนความรู้สึก เปลี่ยนอารมณ์ ทุกอย่างมันไม่มีอะไรตายตัวสำหรับเราอยู่แล้ว เราก็เอาที่สบายใจเลยครับ ดีที่สุดแล้วครับ โอเค ก็ทุกคนครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นะครับ ส่วนผม PunzaHoney ขอขอบพระคุณทุกคนมากเลยในการรับชม และขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับผม